ขอสืบสานตำนานศิลป์ถิ่นปักใต้ สู่เมือง 12 นักษัตริย์อันรุ่งเรืองในอดีตกาล อาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรศรีธรรมาสุกราช อาณาจักรตามพลลิง นั่นก็คือนครศรีธรรมราชในปัจจุบัน ขอต้อนรับทุกท่านสู่เมืองหนังลุงโนรา แดนดินถิ่นวัฒนธรรม เลิศล้ำทรัพยากรที่มีมาแต่ช้านาน พวกเรานักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 12/22 ภาคใต้ รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดงานเลี้ยงรุ่น นนสทบ 12/22 ในปีพ.ศ. 2567 ณ บริเวณหาดขนอม อำเภอขนอม นครศรีธรรมราช แดนดินถิ่นปลาโลมาสีชมพู ในวันที่ 25 ถึง 27 มีนาคม 2567 พวกเราทีมงานภาคใต้พร้อมแล้วครับที่จะต้อนรับเพื่อนๆและครอบครัวจากทั่วประเทศ เพื่อมาสัมผัสบรรยากาศงานเลี้ยงริมหาดทราย ได้อรรถรสดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนจะบริสุทธิ์แบบสบายๆสไตล์เพื่อนฝูง สนุกร้อยประทับใจณโรงแรมขนอมซันไรส์โฮเทลโอกาสดีๆแบบนี้อาจจะมีไม่มากนักในชีวิต Welcome to นครศรีธรรมราช สุขใดไหนจะเทียบเท่า เพราะเราคือนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่น 12/22 เพื่อนกันตลอดไป
น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล
ขอสืบสองนักษัตริย์อันรุ่งเรืองในอดีตกาล
นั่งเรือลงเลดำดูปังการังน้องจะพาพี่ตกมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไปว่าโอ้
อาณาจักรศรีวิชัยอาณาจักรราชอาณาจักรตามพลลิง นั่นก็คือนครศรีธรรมราชในปัจจุบันสู่เมืองหนังลุงโนราแดนดินถิ่นวัฒนธรรมเลิศล้ำทรัพยากรที่มีมาแต่ช้านาน
ว่าโอ ว่าโออาโอเอ ว่าโอเอโออา น้องรักพี่นักหนา พี่รักน้องมั่งมา อยากชวนพี่มาเที่ยวตา มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กลาพอทันคลาย พอวันบายบายไปน้ำตกกรุงชี น้องรักใครรักจริง เอาไปไม้ไปมา น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปังการัง
น้องจะพาพี่ตกมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน
น้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณี
ไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยส่งเรานี่รักกันตลอดไปว่าโอว่าโอ
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน
น้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยส่งเรานี่รักกันตลอดไปว่าโอว่าโอ